ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน ส.เจริญแทรกเตอร์จะมา รีวิวสินค้าให้ดูนะคะ วันนี้จะแนะนำสินค้าของผานบุกเบิก 4x22 นะคะของค่ายนาซานะคะตัวนี้จะเป็นโครงเล็กนะคะคุณลูกค้าแล้วก็จะเป็นใบผานโปรอนเนาะ โครงสร้างหนานะคะแข็งแรงนะคะรุ่นนี้จะมี2แบบนะคะคุณลูกค้าจะมีโครงเล็กกับโครงใหญ่เนาะก็สามารถใส่ได้ทั้งรุ่น L นะคะคุณลูกค้า ค่ะรุ่น M จะใส่ไม่ได้เนาะ ค่ะ โครงสร้างเขาหนานะคะเหล็กเขาดีใบผานจะเป็นใบผานโปรลอนอย่างนี้นะคะคุณลูกค้า รับประกันเลยเนาะใช้ดีใช้นานนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนจิตสนใจนะคะโทรเข้ามาสอบถามนะคะได้ที่เบอร์ 0800689278 0819990127 หรือจะเดินทางเข้ามาชมสินค้าได้ที่บ้านจานตำบลจานใหญ่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ขอบพระคุณค่ะลูกค้า